โอ้ยฮีตื่นแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and nonny นะฮะคิดถึงกันไหมเอ่ยหลังจากไม่ได้ลงคลิปมาแบบเป็นเดือนนะฮะก็เดี๋ยวตอนนี้ปอนกำลังจะเดินทางกลับเชียงใหม่นะฮะตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงคิดว่าน่าจะถึงเชียงใหม่ประมาณสามโมงนะฮะถ้าคิดถึงกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ สี่แสน subscribe คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรนะตอนนี้ปอนจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะฮะเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็หาอะไรทานนะฮะก็ยังไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านค่อยว่ากันนะฮะก็เหมือนเดิมตอนนี้คือพี่อานนท์เขาก็ไม่รู้ว่าปอนจะกลับบ้านวันนี้นะฮะเป็นช่วงวันหยุดของปอนด้วยนะฮะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะสี่วันติดกันนะฮะเดี๋ยวปอนจะกลับบ้านไปดูแลเด็กๆไปดูแลเจ้าเหมียวแล้วก็เจ้าบ๊อกบ๊อกนะฮะ
Two hours later.
ตอนนี้ปอนแวะปั๊มอีกแล้ว เพิ่งขับมาได้ประมาณสองชั่วโมงแวะปั๊มอีกแล้ว หิวนะฮะทุกคนก็เลยแบบ ซื้อกล้วยมากล้วย ตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงละนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อยังไม่ถึงครึ่งทางนะเหลืออีกประมาณสามร้อยกว่ากิโลจะเดินทางต่อแล้วนะฮะตอนนี้อากาศแบบร้อนมาก เปิดรถอ่ะอากาศแบบร้อนมาก เอามือใส่เข้าไปเออข้างนอกเย็นว่ะแต่ข้างในร้อน ก็ก็ต้องร้อนเพราะว่าเราไม่ได้เปิดแอร์นะฮะแล้วก็จอดรถอยู่แบบกลางแจ้งด้วยนะฮะ
Two hours later.
ตอนนี้ครึ่งทางแล้วทุกคนดูเหมือนฝนจะตกเลยตอนนี้เหลืออีกประมาณสามชั่วโมงจะถึงที่หมายนะเป็นหยดๆแล้วดูดิไม่น่าออกมาตอนกลางวันเลยแบบง่วงมากคิดผิดคิดถูกเนี่ยถ้าออกมาตอนกลางคืนมันจะไม่ค่อยง่วงเพราะว่ามันไม่มีแดดทุกคนถ้าออกมาตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยกินข้าวอิ่มใหม่ๆแล้วแบบง่วงมากเซเว่นอีกแล้วเราจะมาหาซื้อลูกอมเปรี้ยวๆนะอยู่ไหนเอ่ย แวะปั๊มอีกแล้ว แวะปั๊มครั้งนี้ประมาณ แวะปั๊มประมาณรอบที่สาม สุดยอดร้อนมากข้างนอกนะทุกคน แบบโคตรร้อนอ่ะ ตอนนี้ เหลืออีกกี่ชั่วโมงเนี่ยเหลืออีกสองชั่วโมงห้าสิบนะ ได้แล้วมะขามนะครับ แค่ง่วงเฮ้ยดูฝุ่นดิ ฟุ้งเต็มเลย แค่ง่วง แค่ง่วง
Two hours later.
ตอนนี้ปอนมาถึงบ้านแล้วทุกคน บ้านมืดมากไหนให้ดู มืดจริงๆ น่าจะหลับอยู่ข้างบนนะ ขนาดปอนจอดรถไว้ในบ้านนะเนี่ย ก็ยังไม่สนใจเลย น่าจะหลับไปแล้วแหละ อุ๊ย ตอนนี้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เห็นไหมทุกคนเห็นเงาไหม ไม่เห็นมันมืด คุณหนู คุณหนู เดี๋ยวเราจะเปิดประตูเข้าไปข้างในกันนะฮะ นี่ไปตลาดมา ได้ข้าวมา ได้ข้าว เดี๋ยวเรามากินข้าว อาจจะได้กินคนเดียว เดี๋ยวหากุญแจก่อน เชียงใหม่อากาศดีมาก คิดถึงบ้านมาก อยากอยู่ถาวรไม่อยากไปทำงาน เอ๊ะ กุญแจอยู่ไหนอะ เมื่อกี้ยังล้วงเจออยู่เลย เดี๋ยวเราแผนของเรา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะ มืดมากทางเดิน คุณหนูมาด้วย วิ่งไปละ โอ้ยฮีตื่นแล้ว เหนื่อยขับรถเหนื่อยขนาด <laughs> มันใช่มีใครเล่นตัวแน่ เดี๋ยวมันไปเตรียมข้าวให้เลย เดี๋ยวลงไปเด้อ ครับ ยังไงก็คิดถึงทุกๆคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย